สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยแล้วก็ FC ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับ ตลาดค้าเนื้อสัตว์นะครับผมติดแอร์อย่างดีที่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดลงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท พบกับร้านโอมาชาลีฟตลาดไทครับผมนะครับ มาชาเลาะครับผมนะครับ ตลาดค้าเนื้อวัวนะครับผมนะครับสดๆใหม่ๆส่งตรงจากฟาร์มนะครับจำหน่ายเนื้อโคขุน1,000,000%ครับผมนะครับนี่ครับผม มาดูมาชมกันเลยครับผมนะครับ เครื่องในครับผมสวยที่สุดนะครับผมเครื่องในต้มแล้วลวกแล้วครับผมนะครับ กิโลกรัมละ80 บาทเท่านั้นนะครับผม สวยแบบนี้นะครับผมสวยถูกครับผมนะครับ มีครบนะครับผมนะครับ จบที่เดียวที่ร้านโอมาชารีฟมาชาเลาะตลาดไทครับผมนะครับ จำหน่ายเนื้อโคขุน1,000,000% นะครับผมนะครับนี่ครับผม บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมวันนี้พบกันเช้าวันนะครับเสาร์ที่ 20 ครับผมนะครับ กันยายนปีพุทธศักราช 2568 เวลา 8 นาฬิกาครับผมนะครับโปรดเตรียมเคารพธงชาตินะครับผมนะครับผมนี่ครับ เครื่องในสวยๆนะครับผมสวยที่สุดกิโลกรัมละ80 บาทครับผมนะครับนี่ครับผม สวยสดงดงามครับผมนะครับมีครบ ไม่ว่าจะเป็นดอกจอกดอกแหนคันแทนาผ้าขี้ริ้ว30 กีบสบายนางหรือจะเป็นนี่ครับผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไส้อ่อนไส้แก่หลอดลมนะครับ หรือว่าจะเป็นตับปอดหัวใจไส้พุง เอ็นครับผมนะครับ เนื้อบดติดมันครับผมนะครับ กิโลกรัมละ170 บาทครับผมนะครับนี่ครับผมเนื้อบดติดมัน170 บาทเท่านั้นนะครับผม เนื้อโคขุนครับผมหั่นแกงกิโลกรัมละ200 บาทนี่ครับผมนะครับ สดงดงามครับผมนะครับ เนื้อโคขุนบดนะครับผมเกรด A ครับผมนะครับ กิโลกรัมละ200 บาทครับผมนะครับนี่ครับผมผัดกะเพราได้ครับผมนะครับ แกงได้ผัดกะเพราได้ครับผม เนื้อโคขุนหั่นเส้นครับผมแดดเดียวครับผมนะครับนี่ครับผม กิโลกรัมละ200 บาท อันนี้เป็นเนื้อแดดเดียวครับผมนะครับถุงละ120 บาทนะครับผมนะครับ พร้อมที่จะไปรับประทานได้เลยนะครับผมนะครับไปทอดไป แกงได้เลยครับผมเนื้อแดดเดียวนะครับผมนะครับนี่ครับผม ลูกชิ้นครับผมนะครับนี่ครับผม ลูกชิ้นเนื้อร้านโอมาชาลีฟนะครับผมนะครับ การันตีความอร่อยนะครับไม่ผสมแป้งครับผมนะครับ จะเป็นนี่ครับผมดีขวดครับผมน้ำจิ้มเนื้อวัวนะครับผมรู้ว่าเป็นดีนะครับ ดีเทียมนะครับผมนะครับ นี่ที่เป็นเสือร้องไห้ครับผมนะครับกิโลกรัมละ200 บาทครับผมนะครับดูเนื้อเสือครับผมนะครับดูความสดความสวยของเนื้อ เนื้อเสือร้องไห้เนื้อริบอายเนื้อใบพายเนื้อโหนกดาวกระจายนะครับผมเนื้อลาบเนื้อก้อนนะครับผมเอาใจใส่เนื้อครับผมนะครับใส่เนื้อตรงนี้เลยนะครับผมใส่เนื้อใส่ลาบก้อยซอยจุ ลาบขมต้มแซ่บครับผมนะครับ จำหน่ายเนื้อเสือร้องไห้เนื้อริบอายเนื้อใบพายเนื้อโหนกดาวกระจายอันนี้เป็น ริ้วโครงนะครับผมนะริ้วโครง นี่ครับผมโหนกดาวกระจายครับผมนะครับนี่ครับเนื้อโหนกหรือเนื้อนอกครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับโอ้โหสุดยอดมาก มันแทรกเนื้อนะครับผมนะครับนี่ครับผม เนื้อเสือร้องไห้เนื้อริบอายเนื้อใบพายเนื้อโหนกดาวกระจายครับผมนะครับ สายรับก้อยซอยจุครับผมนะครับเอาใจใส่เนื้อนะครับผมนะครับใส่เนื้อใส่รับก้อยซอยจุรับกลุ่มต้มแซ่บต้องร้าน โอมาชาลีตลาดไทยนะครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการมีทีมงานน้องๆไหมครับผมร้านโอมาชาลีฟครับผม แข็งแกร่งแข็งแรงน่ารักทุกคนครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ เข้ามาดูทางด้านในครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับ ข้างในสวยที่สุดกิโลกรัมละ80 บาท สินค้าขายดีครับผมนะครับ เซลล์ครับผมลดจัดหนักวันนี้เท่านั้นนะครับเนื้อสเต็กเนื้อสไลด์โคขุนแท้ 100% นะครับผมนะครับถาดละ50 บาทเท่านั้นนะครับผม50 บาททุกถาดนะครับผมนะครับนี่ครับ50 บาททุกถาดเลยนะครับเนื้อสเต็กนะครับผมเนื้อหนอกสเต็กโคขุนไทยแท้ 100% นะครับผมเนื้อริบอายสเต็กโคขุนไทยแท้ 100% เนื้อพิคันย่าสเต็กนะครับโคขุนไทยแท้ 100% ครับผม50 บาทจะ50 บาทครับผมนะครับเซลล์นะครับผมลดจัดหนักครับผมนะครับนี่ครับผม สวยสดงดงามครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมน่ารับประทานมาก พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับผมต้องการเนื้อสดๆเนื้อใหม่ๆนะครับผมเนื้อโคขุน 1,000,000% จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ที่ร้านโอมาชาริฟตลาดไทยนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นนี่ครับผมนะครับ เนื้อแดงสวยๆนะครับเนื้อแดงมหัศจรรย์165 บาท ทางด้านนี้ก็จะเป็นนี่ครับผมนะครับสวัสดีครับ ได้เลยครับผมได้ครับพี่ ได้ครับพี่ดีครับผมเดี๋ยวจัดให้นะครับคุณเฮียนะครับผมนะครับ FC นะครับแฟนคลับ FC บอกให้ไปรีวิวที่ร้านให้หน่อยนะครับผมวันนี้เปิดร้านใหม่นะครับผมนะครับ เปิดร้านลาบครับผมนะครับร้านลาบครับผมร้านลาบ ลาบก้อยซอยจุร้านลาบอะไรเฮียร้านลาบอะไร ครัวพญาแลนะครับโอ้ชัยภูมิด้วยนะ อ๋อชัยภูมิบ้านเรานะครับผมนะครับเนี่ยเดี๋ยวจัดให้ครับเฮียเดี๋ยวจัดให้นะครับผม ได้เลยครับพี่ ได้เลยครับผมนะครับ ได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน ได้ครับนายได้ครับนายเดี๋ยวจัดให้นะครับ กิโลกรัมละ150 บาทครับผมนะครับนี่ครับผมครับ สวยมากสดมากครับผมนะครับจำหน่ายเนื้อโคขุน1,000,000%นะครับผมร้านโอมาชารีฟตลาดไทย บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับบรรยากาศคนลุมครับผมนะครับ วันนี้พบกันเช้าวันเสาร์ที่ 20 กันยายนนะครับผมเวลา 8 นาฬิกาครับผมนะครับ โปรดเตรียมเคารพธงชาติครับผมนะครับเราจึงภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทยของเรานะครับผม เราจึงภาคภูมิใจในความเป็นไทยของเราครับผมนะครับ ช่องประสงค์เงินแก้วนะครับผมพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับผมพามาดูพามาชม บรรยากาศตลาดค้าเนื้อวัวสดๆใหม่ๆนะครับผมส่งตรงจากความ ร้านโอมาชาลีฟตลาดไทยนะครับผมจำหน่ายเนื้อโคขุน1,000,000%ครับผม175 บาทนี่ครับผมนะครับ เนื้อเสือร้องไห้200 บาทครับผมนะครับ ปากน้ำครับผมนะครับ135 บาท เนื้อแดงมหัศจรรย์นะครับผม160 บาทครับผมนะครับ ชุดลาบครับผมนะครับนี่ครับผม200 บาทครับผมนะครับ ก็จะมีดอกจอกดอกแหนนะครับนี่ดอกจอกดอกแหน คันแทนานะครับผักขี้ริ้ว30 กีบกับใบนาง อันนี้ก็จะเป็นตับหวานที่สวยนะครับผมนี่ดูเนื้อลาบเนื้อก้อนครับผม ดูเนื้อเสือครับผมนะครับดูความหนานะครับผมเนื้อเสือร้องไห้เนื้อริบอายเนื้อใบพายเนื้อโหนกดาวกระจายนะครับผม ชุดลาบสวยๆแบบนี้นะครับผมนะครับ มาทางด้านนี้ครับผมนะครับตับหวานสวยๆครับผมนะครับ อันนี้เป็นน้องวัวนะครับผมกิโลกรัมละ250 บาท นี่นมวัวครับผมนะครับกิโลกรัมละ200 บาท อันนี้เป็นดีครับผมนะครับดีแท้ๆดีจริงๆครับผมนะครับดีพกครับผมนะครับ สุดยอดนะครับผมนะครับดีที่สุดดีมากมายครับผมนะครับ เอ็นครับผม200นะครับผมนะครับ นี่130 บาทหัวใจไข่ดันครับ100 เดียวครับ100 เดียว สุดยอดตลาดค้าเนื้อวัวนะครับผมนะครับจำหน่ายเนื้อโคขุน1,000,000%ร้านโอมาชาลิฟตลาดไทย ยินดีต้อนรับและให้บริการครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับ ดอกจอกดอกแหนคันแทนานะครับผมอันนี้เป็น30 กีบสบายนางพันตับครับผมนะครับนี่ครับผมตับหวานสวยๆเอาใจใส่เนื้อนะครับผมใส่เนื้อต้องร้านโอมาชาลิฟตลาดไทยนะครับผมนะมาชาเลาะ ยินดีต้อนรับและให้บริการ24 ชั่วโมงนะครับผมนะครับ สำหรับร้านโอมาชาลิฟนี่ไม่เคยหลับนะครับผมนะครับ บริการ24 ชั่วโมงครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการนะครับผมนะครับมีทีมงานน้องๆนี่ครับผมร้านโอมาชาลิฟนะครับผมแข็งแกร่งแข็งแรงน่ารักทุกคนครับผมนะครับ เครื่องในสดๆแบบนี้นะครับกิโลกรัมละ50 บาทเท่านั้นนะครับดูครับผมนะครับ เยอะมากนะครับสดมาก เครื่องในต้มแล้วลวกแล้วครับผมนะครับนี่ครับผมตับปอดหัวใจนะครับผมไส้พุงมีครบนะครับผมนะครับ80 บาทเท่านั้นจ้านะครับผมนะครับนี่ครับผม เครื่องในต้มแซ่บนะครับผมสวยที่สุด80 บาทดูครับผมนะมีครบนะครับผม อันนี้ดอกจอกดอกแหมนะครับคันแทนาเนี่ย ผักคุณหนู30 กีบนะครับผมสบายนาง หลอดลมครับผมนะครับไส้อ่อนไส้แก่ ตับปอดหัวใจไส้พุงมีครบครับผมครับต้มแซ่บสวยที่สุด อันนี้เป็นเนื้อเสือร้องไห้ครับผมนะครับ ชอบมากครับผมน้องแอดนะครับผมครับ เนื้อเสือร้องไห้เนื้อริบอายนะครับผมนะครับ เนื้อใบพายเนื้อโหนกดาวกระจายนะครับผมนะครับ สุดยอดตลาดค้าเนื้อวัวนะครับผมนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดลงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทย พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับผมนะครับต้องการเนื้อวัวสดๆเนื้อวัวใหม่ๆนะครับผม เนื้อโคขุน1,000,000%นะครับก็ขอเชิญได้ที่ร้านโอมาชาลีฟตลาดไทยนะครับยินดีต้อนรับและให้บริการ24 ชั่วโมงครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยและก็ FC ทั่วโลกครับผมที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ มาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ